ອັນນີ້ທາງເຂົ້ານະ. ໝ່ອງຖວາຍພະເພີງ. ຣາມະ ສະຕູປາ. ຮະ? ແມ່ນຂະໜາດ
ຂ້າງນ້ຳເນາະ.
ນ້ຳ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ຳຫຍັງແຫຼະ. ໂອ້ຍ ສຽງກໍຫາຍໄປເລີຍ. ຊິເປັນຫວັດແລ້ວນີ້ ກັບມາເປັນຫວັດອີກຄືເກົ່າ. ໂອ້ ເອົາໝ່ອງນີ້ບໍ່? ເອີ ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ. ເຂົາເຈົ້າກະ ອັນນີ້ພື້ນດິນຕ່ຳສຸດແລ້ວບໍ່ນີ້? ເອີ ໂທ້
ບໍ່ຈົບງານຄຳລະລືມກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ ມະກຸດພັນທະນະເຈດີ
สถานที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า สาเหตุที่ได้ชื่อว่ามกุฏพันธนเจดีย์ เพราะที่นี่ ในเวลาเขาจะทำพิธีบรมราชาภิเษก แต่งตั้งพระเจ้าแผ่นดิน ต้องมีพิธีสวมมงกุฎ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เป็นที่พวกมัลลกษัตริย์ประกอบพิธีสวมมงกุฎ ด้านหน้าด้านหลังเรานี่ก็เป็นแม่น้ำ ตรงนี้เป็นแม่น้ำชื่อหนึ่งนะ ที่ในพุทธประวัติไว้ก็คือแม่น้ำหิรัญยวดี ถ้าเราจำได้ตอนที่พุทธเจ้าจะเสด็จมาเสด็จดับขันธปรินิพพาน ต้องผ่านแม่น้ำอะไรครับ กกุธานทีใช่ไหม เสร็จแล้วก็เข้าสู่เมืองพวกมัลลกษัตริย์ ต้องผ่านแม่น้ำหิรัญยวดี ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เรียกว่ามกุฏพันธนเจดีย์เป็นที่สวมมงกุฎ พระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว วันที่ 7ก็ทำพิธีอะไรครับ นำอัญเชิญสรีระของพระพุทธเจ้า มาประกอบพิธีถวายพระเพลิงที่นี่ หลายท่านอาจารย์สงสัยไหมว่า พระพุทธเจ้าในสรีระของพระองค์นี้ พระพุทธเจ้านี่ก็เป็นอะไร ใช้ชีวิต สังขารเนี่ยก็เป็นเหมือนมนุษย์มนุษย์ก็เป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นร่างกายพระองค์นี่มัน สังขารนี่มันต้องเปื่อยมันต้องเน่าไหมอาจารย์ว่าต้องเปื่อยเน่าไหม อาจารย์มหาไม เปื่อยไหมครับ
เปื่อยครับ
ก็เปื่อยครับ แต่ว่าทำไม7 วันนี่ไม่มีกลิ่นอาจารย์ พระพุทธเจ้านี่ท่านมองการไกลนะ เพราะอะไร มองการไกล คือวันที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยไหมครับว่า พระอานนท์ถาม การประกอบในสรีระของพระองค์เนี่ย ให้ทำยังไง พระพุทธเจ้าบอกเอามัลลกษัตริย์เขาทำยังไงให้ทำอย่างนั้น และสั่งเลยว่า สรีระของพระองค์นี่ให้ห่อด้วยอะไรจ๊ะ ห่อด้วย อัดด้วยสำลีใช่ไหมแล้วพันด้วยผ้าขาว ทำอย่างนี้เนี่ย ทั้งหมด500ชั้นอาจารย์
โอ้
500ชั้นนะ แต่ทำอย่างนี้500ชั้น เพราะฉะนั้นนี่ระยะเวลา7 วันเนี่ยอาจารย์ กว่าที่กลิ่นของอันนี้นะพูดง่ายๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าร่างกายเรามัน สังขารเป็นมนุษย์ทั่วไปถ้ามันกว่าที่กลิ่นมันจะซึมออกมาเนี่ยมันใช้เวลานาน กว่าจะผ่านอะไรสำลีใช่ไหมอาจารย์มหา สำลี กว่าจะผ่านสำลีแล้วผ่านผ้าขาว500ชั้นออกมานี่สรุปผ้าสำลี500ชั้นผ้าขาว500ชั้นที่พันกัน นี่กว่าจะผ่านออกมาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นก็ นี่แหละครับจึงทำให้อะไรสรีระของพระพุทธเจ้าไม่มีกลิ่นนี่ไม่มีกลิ่นนี้ออกมา ด้วยการที่พระองค์เนี่ยมองเห็นแล้ว ว่า ถ้าไม่มีปารภไว้อย่างนี้ สรีระของพระองค์ก็อาจจะส่งกลิ่นได้เพราะระยะเวลา7วันนะครับ ระยะเวลา7วันแล้วก็ที่สำคัญ ระยะเวลา7วัน ถ้าธรรมดานี่มนุษย์เรานี่ปัจจุบันเราใช้โรงอะไรจ้ะเป็นโรงเย็นใช่ไหมอยู่เมืองไทย เมืองลาวมีโรงเย็นไหมอาจารย์
มีบางบ่อนนะบ่ทั่วไป
มีนะ บางที่ที่เขาเก็บศพไว้นานใช่ไหมต้องใช้โรงเย็น เพราะอย่างนั้นสรีระของพระพุทธเจ้าไม่มีกลิ่นเพราะอะไรด้วยการรักษาระบบนี่นะ ร่างสรีระของพระพุทธเจ้าด้วยสำลีผ้าขาว เมื่อถึงวันที่7นะครับก็อัญเชิญสรีระของพระพุทธเจ้ามาที่ตรงนี้ ที่มกุฏพันธนเจดีย์ที่เชิงตะกอน แต่วันที่อัญเชิญสรีระของพระพุทธเจ้ามาอาจารย์ มีคนหนึ่งครับที่ทำให้สรีระของพระพุทธเจ้านี่เกิดอัศจรรย์มาก ในขบวนที่อัญเชิญสรีระของพระพุทธเจ้ามา คือวันนั้นครับ นางมัลลิกาผู้เป็นภรรยาของพันธุรเสนาบดี สามีตาย ลูกทั้ง32คนในตาย นำลูกสะใภ้ ทั้ง32นี่กลับมาอยู่ที่นี่บ้านเกิดตัวเองที่เนี้ย ที่เมืองกุสินารา นำลูกสะใภ้มาอยู่ที่นี่ และวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานและอัญเชิญสรีระของพระพุทธเจ้ามาที่นี่ นางมัลลิกานี่เป็นหญิง1 ใน 3คนที่มีอะไรเครื่องประดับมหาลัดดา มีนางวิสาขานางมัลลิกาและ ลูกสาวเศรษฐีเมืองพาราณสีมีอยู่3คน นางมัลลิกาวันนั้นนะครับ สรีระของพระพุทธเจ้าอัญเชิญมาจากสารวโนทยานเพื่อมาที่ตรงนี้ นางเอาเครื่องประดับใช่ไหมครับ เอาเครื่องประดับมหาลัดดานี่ถอดออกแล้วยกถวายบูชาสรีระ ก็เรียกว่าบูชาสรีระ ของพระพุทธเจ้า บูชาสรีระของพระพุทธเจ้า สรีระของพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดความอัศจรรย์นะครับวันนั้นทำยังไง เปล่งแสงสว่างไสวนะครับเพื่ออะไรรับการถวายเครื่องประดับ มหาลัดดาของนางมาริกาในวันที่อัญเชิญสรีระของพระพุทธเจ้ามาถึงที่นี่ มาที่มกุฏพันธนเจดีย์ เมื่อมาถึงมกุฏพันธนเจดีย์ เหล่ามลกษัตริย์นะครับพยายามที่อะไร ถวายเพลิงสรีระ ของพระพุทธเจ้าพยายาม จะถวายเพลิงสรีระยังไงก็ถวายไม่ได้ พยายามที่จะถวายเพลิงจุดไฟยังไงก็จุดไม่ติด จนพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะนี่ก็เลยบอกไว้ว่า เป็นความประสงค์ของเทวดาที่ยังไม่ให้การถวายเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า เพราะอะไร เพราะเทวดาทั้งหลายหลายท่านที่อยู่ที่นี้ เป็นผู้มีความศรัทธาในพระมหากัสสปะ เป็นเขาเรียกว่าเคยเป็นโยมอุปถากพระมหากัสสปะ ในสมัยที่พระมหากัสสปะเดินทางไปธุดงค์ตามแว่นแคว้นต่างๆ คนเหล่านี้ได้เกิดความเลื่อมใสในพระมหากัสสปะได้ถวายทานพระมหากัสสปะ เมื่อละอัตภาพจากความเป็นมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทวดา และวันนี้ล่ะเทวดาบางท่านนี่มาที่นี่ แล้วทราบว่าพระมหากัสสปะยังไม่มา จึงยังไม่ให้พวกมลกษัตริย์นี่ทำการถวายเพลิงสรีระของพระพุทธเจ้า ท่านอนุรุทธะจึงได้บอกพวกมลกษัตริย์ว่าอย่าพึ่งรอพระมหากัสสปะเพราะนี่คือความประสงค์ของเทวดาทั้งหลาย จนพระมหากัสสปะเดินทางมาถึงใช่ไหม พระมหากัสสปะเดินทางมาถึง เมื่อท่านเดินทางมาถึงก็ขึ้นไปที่เชิงตะกอนกราบลงแทบ เบื้องหน้าสรีระของพระพุทธเจ้า สรีระของพระพุทธเจ้าก็ทำความอัศจรรย์อีกครั้งหนึ่ง โดยการยื่นพระบาททั้งสองข้างใช่ไหมออกมารับการถวายความเคารพถวายการสักการะของพระมหากัสสปะ เมื่อพระมหากัสสปะถวายสักการะสรีระของพระพุทธเจ้าเสร็จนะครับ ไฟเนี่ยก็พุ่งมาจากทิศทั้งสี่ใช่ไหมไฟใช่ไหมก็พุ่งมาจากทิศทั้งสี่ด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์ของเทวดาเชิงตะกอนพุ่งมาที่เชิงตะกอนมาเผาไหม้สรีระของพระพุทธเจ้า เผาไหม้ไปจนถึงว่าสรีระของพระพุทธเจ้านี่ไหม้หมดแล้ว ก็มีอะไรครับ น้ำนี่พุ่งมาจากใต้ดินนะเป็นน้ำพุ่งมาจากใต้ดินมาจากอากาศบ้างเพื่ออะไร ดับไฟที่มาเผาไหม้สรีระของพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นก็สรีระของพระพุทธเจ้า ที่ถูกไฟไหม้และถูกน้ำดับความร้อนให้เย็นลง ก็แปรสภาพเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ตรงนี้ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่ที่อยู่เบื้องหน้าเรา ที่เรียกว่ามกุฏพันธนเจดีย์ตรงนี้เป็นที่ถวายเพลิงสรีระของพระพุทธเจ้า และเป็นที่กำเนิดเกิดพระบรมสารีริกธาตุเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่นี่นะครับพระบรมสารีริกธาตุเกิดขึ้นที่นี่เป็นที่แรก แล้วรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้เป็นที่ถวายเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า ในสมัยที่ท่านพระถังซันจังมา ท่านก็บันทึกครับมีสถูปสร้างบูชาไว้เป็นที่ถวายเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า จากสารวโนทยานเนี่ยเดินทางมาระยะทางเท่าไหร่เขาก็มาสำรวจครับตอนที่กรมโบราณคดีเข้ามาสำรวจนี่มกุฏพันธนเจดีย์ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วมีคนไปสร้างบ้านอยู่ข้างบนนี่มีคนไปสร้างบ้านอยู่ข้างบนสร้างบ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้อยู่ข้างบนเขาก็มาเขาก็เอารื้อบ้านออกรื้อบ้านออกรื้อต้นไม้ออก แล้วลองอะไรกัน ลองขุดลงไปเขาเจาะนะครับเขาเจาะตรงกลางนี้เจาะตรงกลางลองขุดตรงกลางสถูปดู จนไปถึงพื้นดินเดิมอาจารย์ไปเจออะไรครับ ไปเจอรอยไฟไหม้ครับไปเจอรอยไฟไหม้แล้วเจออะไรอีกเหมือนที่เป็นลักษณะเหมือนขี้เถ้าที่เกิดขึ้นจากอะไรไฟไหม้ครับเพราะฉะนั้นกรมโบราณคดีก็เลยฟันธงเลยว่าที่นี่คือที่ถวายเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าที่สร้างครอบตรงวันที่ถวายเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยฟันธงว่าตรงนี้นะครับเป็นที่ถวายเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันก็เป็นสภาพที่เราเห็นนะครับแต่จริงๆที่เรานั่งอยู่นี่ก็เป็นพื้นดินที่มันเป็นพื้นดินใหม่ที่มันถูกทับถมขึ้นมา ข้างล่างก็เป็นพื้นดินเดิมนะครับ แต่ถ้าเราเขาสำรวจอีกขุดอีกก็จะเจอ เจอซากสถูปมากกว่านี้ แต่ว่าด้วยงบประมาณเขาจึงได้ขุดได้ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายมาถึงที่นี่ที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า ก็จะได้นำครูบาอาจารย์ได้สวดมนต์สาธยายมนต์บูชาสถานที่ สวดมนต์บูชาสถานที่ และที่สำคัญครับมาที่แห่งนี้นี่เรามีความเชื่อประเพณีที่ทุกคณะเข้ามาที่นี่เขาทำอะไรครับสวดมาติกาบังสกุล อุทิศให้ใคร อุทิศให้ญาติครับอุทิศให้ญาติที่ล่วงลับไปเขาก็จะมาทำพิธีตรงนี้เวลาคณะที่มาจาริกแสวงบุญ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้วันนี้เราก็จะได้ร่วมกันสาธยายมนต์บูชาสถานที่ตลอดถึงการได้สวดมาติกาบังสกุลอุทิศบุญให้กับญาติของเราไม่ว่าใครก็ตามคนที่เรารู้จักมักคุ้นปู่ย่าตายายญาติสายโลหิต ทั้งญาติสายโลหิตทั้งญาติทางธรรมที่ได้ล้มหายตายจากไปนี่เราจะได้สวดมาติกาบังสกุลอุทิศบุญไปให้ซึ่งเป็นบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้เดินทางมาจาริกแสวงบุญมากราบยังสถานที่ที่มีความสำคัญที่มีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าที่เรามีความศรัทธาในตถาคตโพธิศรัทธาที่เราได้เดินทางมาถึงในวันนี้โอกาสนี้เราก็จะได้ร่วมกันบูชาสถานที่นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้สวดนั่งสมาธิสักเล็กน้อย แล้วก็จะได้สวดมาติกาบังสกุลเป็นลำดับนะครับ โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆตามยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆังเอเมหิสการเรหิ
ยะถา
ระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมป มานัสสา อิเม สักกาเร ทุกขตาปนาการภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุสะลา ธัมมา อกุสะลา ธัมมา อัพยากะตา ธัมมา สุขายะ เวทะนายะ สัมปะยุตตา ธัมมา ทุกขายะ เวทะนายะ สัมปะยุตตา ธัมมา อทุกขะมะสุขายะ เวทะนายะ สัมปะยุตตา ธัมมา วิปากะธัมมา วิปากะธัมมะธัมมา เนวะวิปากะนะวิปาก
ะธัมมะธัม
มา อุปาทินุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินานุปาทานิยาธัมมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา อสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา อสัง
กิเลสสัง
กิเล
สิกา
ธัมมา สวิตักกสวิจาราธัมมา อวิตักกวิจาราธัมมา อวิตักกวิจาราธัมมา ปีติสหคตาธัมมา สุขสหคตาธัมมา อุเบกขาสหคตาธัมมา ทัสสเนนะ ภ หาตาภาธัมมาภาวนายปหาตาภาธัมมาเน
วทัสสเน
นันภาวนายปหาตาภาธัมมาทัส เนนะปหาตาปเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาปเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนันภาวนายปหาตาปเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวัจจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหังคตาธัมมาอัมปมานาธัมมาปริตา รามนาธัมมามหังคตารามนาธัมมังอัป
ปมา
รามนาธัมมาเยนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมาเมจตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามังคารามนาธัมมามาคเยตุกาธัมมามาคา
ติปติโนธัมมา
อุปานาธัมมาอนุปานาธัมมาอุปาติโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารามนาธัมมาอนาคตารามนาธัมมาปัจจุปันนา รามนาธัมมาอาจาตาธัมมาปหิตา
ธัมมาอาชาตาปยิทธา
ธัมมาอาจารตารามนาธัมมาปหิตารามนาธัมมา จตปหิตารามนาธัมมาสนิทานสนัสสะปฏิฆาธัมมาอนิทานสนัสสะปฏิฆาธัมมาอนิทาสนาปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสังจานตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเร ชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปาก
ปัจจโย
อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข